สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชคแชมป์
สวัสดีครับ
Channel นะคะ
ใช่ครับวันนี้
อ ย่างที่เคยพูดไว้นะว่าจะพามารีวิวเป็น พ่วงแม่ลูกนะคะ
เป็นผู้ไม่ลูก นะ มีพ่วงนับดิ
มีอยู่ประมาณ5พ่วงด้วยกัน
5พ่วงครับนี่5พ่วง5พ่วงรอบที่แล้วก็รีวิวไป2พ่วง
ยัง รีวิวไปประมาณ 2-3 พ่วงแล้ว แต่ถ้ารวมๆที่มีอยู่นะตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ8พ่วงได้ค่ะ
มีทั้งหมด 8พ่วง
ทั้งหมดนะ
ประมาณ
โดยประมาณ
นี่มาดูคันแรกกันเลยนะ
เดี๋ยววันนี้หนูจะคิดแบบค้างงวดแบบสดๆให้เลย ดิบๆเลย
ทุกคัน
ทุกคันทีละคันไปเลยนะ
นี่อาวุธครบมือแล้วเนี่ย นี่ครบมือแล้ว
อันนี้นะคะเป็นรถปีส่วนคันแม่รถปี50นะส่วนลูกอ่ะเป็นปี
ปี
54นะคะเป็น12ล้อนะ
54 นะ เนี่ย12ล้อ เดก้า320นะตัวลูกเป็น อูไอ้นะไอ้กระบะมิเนียมนะ ตัวลูกเป็นกระบะมิเนียมครับของ สมศักดิ์เบอร์ดีคา นะ น้ำหนักนี่ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวท่านใดอยากรู้น้ำหนักเดี๋ยว
โทรมานะคะโทรมาเลย
โทรมาติดต่อสอบถามดู
โทรมา add ไลน์แปมได้เลยนะ
ใช่น้ำหนักหลายคันเหลือเกินจำไม่ได้
<laughs> อย่าง
คันนี้เป็น
คันนี้นะราคาอยู่ที่เบาๆเลย แม่ลูกนะคะ1,580,000 บาทค่ะ
เนี่ยแม่ลูกนะ
ใช่ 1,580,000 บาทนะ
นี่ดูสีดิเดิมเดิม โอ้โหนี่ สีดิ
เดิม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 นะคะ
สีเดิมเดิม
คือนะตอนนี้ก็คือพวกรถพ่วงทุกพ่วงนะเกือบทุกพ่วง จะให้ลูกค้าดาวน์ที่ 400,000 บาทนะคะ อย่างคันนี้เนาะราคารถอยู่ที่ 1,580,000 บาท ดาว 400,000 เนาะ
คิดกันสดๆเลย เริ่มคันนี้ก่อน
คันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
12 ล้อมีทั้งหมดสองรุ่นนะ มี320แล้วก็360นะ ตัวนั้น360นี่เป็น12คานแท้ FYH นะ
4 ปีนะแม่ลูกจะส่งอยู่ที่
670
33,670 บาทนะคะ พ่วงนี้นะ
กี่ปีตัวนี้กี่ปี
48 งวด4 ปี คันนี้ไม่ต้องไปดูมันคันนี้จองไปแล้ว
ไปแล้วตัวนี้ขายเป็นแม่เดี่ยวนะ1,500,000 ตัวนี้ 3D4 ตัวนี้ปี54กันไหม ปี54
ใช่ปี 54 54 55 ประมาณนี้
54 55 ตัวนี้
คันนี้นะ
อีกคันหนึ่งครับขายตามสภาพนะรีวิวไปแล้ว
อันนี้ก็ตามสภาพเหมือนกันนะคะ260แรง
นะ
ตัวแม่มันอะปี51ตัวลูกปี49
เมกา นี่ก็
มีเนียมเหมือนกัน
มิเนียมนะแบบมิเนียมนี่ก็เปลี่ยนยางใหม่แล้วนะ
เปลี่ยนยางใหม่ด้านหลัง
เป็นยางใหม่หน้ายางเดิมอยู่ ด้านหลังนี่เปลี่ยนยางใหม่8เส้นนะอันนี้260แรงมี2รุ่นเหมือนกันฮีโน่
ค่ะมีคอกสูงกับคอกดำดินนะ
ตัวนั้นเป็นวิกเตอร์260
คันนี้นะคะราคาอยู่ที่1,500,000 บาทแม่ลูกนะคะ
ไม่ลูก มิเนียม
ใช้เงินดาวน์400,000เหมือนกัน
ค่างวดน่าจะใกล้เคียงกันกับ 320สภาพนี้ก็เดิมเดิมนะยังไม่ได้เก็บงานเลย
ใกล้เคียงใกล้เคียง
นี่ไม่ล้างกันนะเนี่ย
คันนี้นะคะอยู่ที่
20,000
31,387 บาท
นี่48 งวดเหมือนเดิม
48 งวดนะ คันนี้
นี่ดูสภาพครับ
เลขไมล์ไม่ต้องถามถึง เยอะแน่นอน
นะ เมก้า260
อย่างคันนี้เลยนี่คันนี้นะคะ
ตัวนี้ มิเนียม
กระบะมิเนียมข้อเกษตร
ข้อเกษตรเนาะ ข้อเกษตรแล้วก็มีกี่คันนะตัวนี้
ข้อเกษตรตอนนี้มีเดี๋ยวนะ1 2 3 4 4พ่วง
ตามกัน ประมาณสี่พ่วง
ประมาณ4 พ่วงได้
36
คันนี้เป็นรถปี58นะคะ ทั้งแม่ลูกเลยปี58เลยนะ
นะครับ ปี58
รถเนี้ยรถล็อตเนี้ยจะเป็นรถที่แบบสภาพค่อนข้างดีเลย ถ้าจำได้นะคลิปที่ว่าเป็น อู่นะที่เราเก็บงานมา ล็อตเดียวกันนะคะ
อันนั้น อันนั้นอู่สุนชัยอันนี้
รถล็อตเดียวกันเหมือนกัน
SKT ตัวนี้ SKT นะครับกระบะ มิเนียมข้อเกษตร ตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนยางนะเดี๋ยวเปลี่ยนยางอีกทีครับ
คันนี้ก็เดิมๆ คันนี้ราคาอยู่ที่2,950,000 บาทเหมือนกันนะเหมือน
ราคานี้น่าเปลี่ยนยางให้หมดมั้ย
กับคันนู้นเลย
ราคานี้น่าเปลี่ยนยางเนาะ
น่าจะเปลี่ยนยางนะคะ
เปลี่ยนยางใหม่ทั้งหมดเลย ปี58นะ ข้อเกษตร สวยเหมือนกันนะคันนี้
คันนี้ก็
ดูข้างงวดครับ
ถ้าดาว 400,000อะ400,000มันก็จะส่งเยอะหน่อยนะ อยู่ที่72,000
ถ้าดาว400,000นะ
นะคะแต่ดาวเยอะกว่านี้ก็ได้
ถ้าดาวเยอะ นะดาวเยอะก็
ผ่อนน้อย
ส่งน้อย
เราไม่เหนื่อยเอาง่ายๆถ้าเราดาวเยอะ
นี่ดูเนี่ยกันชนหน้า สภาพสวยเลยนี่ก็อยู่นานแล้วอยากขายแล้วตอนนี้อยากอยู่นานแล้วเกิน
อันนี้ให้ดู แบบคร่าวๆนะเป็นคันๆไป
อยู่นานแล้วอยากขายเลยเนี่ย <laughs> ดูพ่วงอันนี้โอ้ไปแล้ว
อย่างพวกนี้ก็จบไปแล้วรอลูกค้าอยู่
รอ
รอเขามารับรถ
ตัวนี้วิ่งประมาณแสนกลางๆอันนี้วิกเตอร์3 4นะ
คันนี้ก็ รถปี60นะคะ รถปี60 วิกเตอร์
ก็ว่า 3 มิตร
กระบะ3 มิตร
เนี่ย3 มิตร
ราคาคันนี้ก็เท่ากับคัน360เลยส่งค่างวดก็เท่ากัน
2,950,000
ใช่ส่งค่างวด72,000 นะคะ
รถคันนี้ วิ่งอยู่ประมาณสักแสนกิโลนะจำไม่ผิดนะ ไม่ลูก3 มิตร นะ สภาพโดยรวมสวยครับ สวยๆคันนี้ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะคันนี้นะกระบะสั้นหน่อยนะตัวนี้ <laughs> สั้นกว่าเพื่อนนะ ตัวนี้สั้น ความยาวอยู่ประมาณ5 เมตร 20นะ 5 เมตร 20ตัวลูกนี่ยาวปกตินะได้ประมาณ6 เมตรเนาะตัวลูกนี่เนี่ย3 เมตร ตัวรุ่นนี้มีแม่เดี่ยวกันเหมือนกัน
มีแม่เดี่ยว
แม่เดี่ยวก็มี
ที่มาคู่กันกับคันที่มาจากที่เดียวกันกับคันนี้
มีแม่เดี่ยวก็มีนะ
มีอยู่คันหนึ่ง
ครับ
ตัดขายก็ คันนั้นก็อยู่ที่2.5 ล้านรถปี60เหมือนกัน
วิ่งอยู่ประมาณแสนนิดๆวิกเตอร์344โอ้344เยอะเลย38ไม่มีอ่ะตัวเนี้ย
38ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามา
เนาะ38ไม่มีตัวเนี้ย
คันนั้นเราก็รีวิวกันไปแล้ว
ใช่ตัวนี้รีวิวไปแล้วกู้กับ
กับคัน
36กระบะสีขาวๆอ่ะ
กระบะสีขาวๆขอบชมพูชมพูจอดอยู่ตรงรถ
ใช่ ตอนนั้นก็ยังโสดอยู่นี่ก็ยังไม่ไปสักคันเลยเนี่ยอยากขายแล้วนะท่านใดสนใจก็ลองมาดูแล้วกันเนาะรถพ่วง มีให้เลือกประมาณเกือบ10พ่วง
มีเยอะมากเลยนะถ้าเป็นพ่วงแม่ลูกนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังหาอยู่นะสามารถติดต่อมาได้เลยที่เชคแชมป์นะคะ
นะ
เบอร์ 0946291494 นะเบอร์แปมก็เบอร์ 0639291146 เดี๋ยวให้ปอนทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ
นี่
ก็สำหรับท่านใด
รถพ่วง
สนใจจริงๆโทรมาสอบถามก่อนว่ารถยังอยู่ไหมนะคะจะได้ไม่ต้องมาเสียเที่ยวเนาะ
นี่ก็รวมคลิปนี้ก็รวมรถพ่วงเนาะ
รวมๆรถพ่วงแล้วกัน
นะหัวลากก็มีเยอะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ